ไฮไฮ นี่คือคลิปแรกของเรา วันนี้เราจะมาเล่นเกม กันนะ ไฮไฮ เกมนี้เลย มามามา ทุกคน อ๋อ โดนชื่อว่า ดูพี่ฟ้า มันมาท่อนี้ได้ทุกคน ทุกคนช่วยบอกไงนะแบบ แบบนี้มันมีอันนั้นไหม ทุกคนเราหลงทาง โอ้ชิบหายแล้วทุกคน น้องหาสายฟ้ายังไม่เจอเลยเอ้ยมีใครเพิ่มเลือดอ่ะ ใครเพิ่มให้พี่อ่ะ เพิ่มให้พี่หน่อย เร็วๆเพิ่มเลือดให้พี่หน่อย พี่ไม่มีเลือดแล้วเพิ่มเลือดให้พี่หน่อย ชิปแล้ว เข้ามา เราเจอแล้ว เดี๋ยวเราจะไปเอากันนะทุกคน Yes! เราชนะทุกคน มารยาทดี <laughs> เสร็จแล้ว อุ้ยขอบคุณมากเลยนะเพื่อน ขายไปนะ เดี๋ยวรับรถ ไม่เป็นไร ไปละ ปฏิเสธ เราไม่มีอะไร อืม ไม่มีอะไรจะขายเลย รอบสุดท้าย ไปดูกัน นี่ผมเดินได้นะทุกคน เดินถีบแล้วก็เดินได้ โอเคโอเค เราเป็นคนดีเราเป็นคนดีเรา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  ช่วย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  ช่วยด้วย ช่วยฉันด้วย แป๊บนะทุกคน วิ่ง วิ่ง วิ่งให้เร็วที่สุด วิ่ง ช่วยฉันด้วย อีกรอบเดียวคือฉันตายเลยนะ ไหนวะ โอ๊ยเฝ้าไม่หายเลยอ่ะอีนี่ นี่ไงเดี๋ยวช่วยกูช่วยกูเร็ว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 จะตายแล้ว อย่างน้อยก็มาเพิ่มเลือดให้กูวะ ช่วยกูที เก็บทุกอย่างเลย เอ้ากูจะได้เพิ่ม หมวก กูฉลาดไหม ฝากกดติดตามและฝากกดแชร์กดไลค์กดแชร์ด้วยนะทุกคน บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายนะทุกคนสวัสดี